เออนี่นะครับ วันนี้เราจะมาดูวันที่กันนะฮะ
โอเควันนี้นะ
พฤหัสนะครับยี่สิบเจ็ดตุลาคมนะฮะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
สองห้าสี่สี่นะครับ
พอละตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่คลังหนึ่งของดอนเมืองนะครับผม
หนึ่ง
ที่เรามาดูนะฮะ จะดูน้ำนะน้ำแดกนะครับ จะเก็บให้อาจะเก็บไว้ทำขี้เกลืออะไรนะฮะเราดูนะครับผม โอ้น้ำนะโอ้เยอะแยะไปหมดนะฮะ น้ำโอ้โหดู ถ้ากินเราเยี่ยวได้เป็นเอ่อเป็นแกลลอนเลยนะฮะดู พูดถึงเรื่องเยี่ยวแล้วเรามาดูนี่ดีกว่าครับ มีห้องน้ำนะฮะ ห้องน้ำห้องน้ำครับ ห้องน้ำ โหมาจากญี่ปุ่นด้วยเราจะซูมไม่เห็นชัดๆว่ามาจากที่ไหนนะ ญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นบริจาคครับ ไม่รู้จะเก็บไว้ใครเยี่ยวนะฮะ ญี่ปุ่นนะฮะ
ตัดไม้ไผ่มา
โอ้โห นี่ฮะ
ตัดไม้ไผ่มาทำไม้ตัดไม้ทำไม้มาไม่เอาไม้แพ
ห้องน้ำ นี่ครับ ตัดไม้ไผ่มานะฮะเอามาทำแพนะครับ แต่ไม่รู้จะเก็บไว้ให้ใครนะฮะ ผมละมึนจริงๆนะฮะเก็บไว้โอ้โหดูแพ เต็มนะฮะ แพมีเต็มนะฮะเต็มเลยครับผมดูแพเลย โอ้โหโอ้โห
ญี่ปุ่นอีกญี่ปุ่นเลยครับ
ห้องน้ำญี่ปุ่นให้มาอีก โอ้โห คือคืออยากจะบอกว่าผมก็ปวดขี้เป็นนะฮะ คืออยากจะบอกว่าผมก็ปวดขี้นี่ของญี่ปุ่นหมดเลยครับ ญี่ปุ่นให้คนไทยไว้ขี้นะฮะ แต่เขาบอกแต่
เขาให้ไฟแรงมาใช้
ครับ แต่แต่แต่เขาให้คนไทยอั้นขี้นะฮะคือรัฐบาลไทยให้คนไทยอั้นขี้นะฮะ
เรือครับเรือครับเรือครับเรือ
โอ้โหนี่ เต็มนะฮะ ตอนนี้อย่าซูมไปที่เรือนะครับโอ้โหเรือเพียบ คุณเห็นได้ว่าเรือเป็นกระตักกระตักนะฮะเรียงกันเป็นคันนะครับ ไม่รู้จะเก็บไว้ล่องน้ำเจ้าพระยาเล่นหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหเรือ เรือแม่งมีอย่างรางเก็บสินค้า
ยังที่ครับยังที่กับเต็ม
ไปดูต่อนะฮะ ดูนะครับโอ้โหถุงยังชีพเต็นท์ เต็นท์มีไว้ให้หมานอนเหรอครับเนี่ยเพียบเลย อือหือเต็ม โอ้โห ถุงยังชีพเพียบนี่ถุงอะไรก็ไม่รู้ถุงดำ อือหือเนี่ยเต็มไปหมดนะฮะสินค้า โอ้โห นี่เรือยาว นี่เรือยาวครับเรือยาว
กักกันเข้าไปครับกัก
เก็บกันเข้าไปเก็บกันเข้าไป
วันนี้ครับวันนี้เป็นวันที่ที่เรามานะครับดอนเมืองน้ำท่วมแล้วนะครับ
ครับเราเรือน้ำท่วมแล้วนี่นะฮะนี่นี่นี่คือเรือนะครับ จากบริษัทสยามสเตโรนะฮะเก็บไว้ทำส้นตีนอะไรก็ไม่รู้นะครับโอ้นี่เรือติดเครื่องนะฮะไฮโซมาก นี่เรือติดเครื่องนะครับเรือติดเครื่อง โอ้โหปริมาณ เพียบ โอ้โห เดินต่อไป นี่อะไรครับเนี่ย
ไอ้ผมครับมือมือที่เทโคครับ
มือที่ไทยคมนะฮะ มือที่ไทยคม
เนี่ยครับวันนี้น้ำท่วมดอนเมือง้นะครับ
โอ น้ำท่วมนะฮะ โอ้ที่เอาไปทำอะไรได้ครับเนี่ย
วันนี้น้ำท่วมดอนเมืองครับ
ครับ
ครับ
วันนี้น้ำท่วมดอนเมืองนะฮะ
เข้าไปที่นะ
ตอนนี้น้ำ
ระวังน้องน้องเดินไปนู่นระวังไฟฟ้าดูดน้อง
ตอนนี้เป็นน้ำน้ำท่วมดอนเมืองเรียบร้อยนะครับตอนนี้
เข้ามาเดินไปนู่นระวังไฟฟ้าดูด
ท่วมดอนเมืองเรียบร้อยแล้วครับ
บ้านคนลานเขามีกระแสไฟฟ้าอยู่นะ เขาถึงไม่ให้ไฟไงระวังนี่ระวังจะดูด
ต้องไปดูนะครับ
ลองไฟดูดนะเขาบอกว่าลองไฟดูดนะครับ โอ้โหนี่เห็นว่าจะเห็นได้ว่าเป็นแพเป็นบึงเป็นบึงไปเลยนะฮะ ครับแค่นี้ครับการนำเสนอ